สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำความรู้จักกับประเทศฟินแลนด์กันให้มากขึ้นนะคะ ว่าประเทศฟินแลนด์นอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงาม มีสถานที่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจหลายที่แล้ว และที่ขึ้นชื่อเป็นอย่างมากก็คือมีระบบการศึกษาที่ดีมากๆอันดับต้นๆของโลก และทราบหรือไม่คะว่าประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศต้นกำเนิดและผู้ผลิตแบรนด์โทรศัพท์มือถือในตำนานที่โด่งดังอย่างโนเกีย ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาบอกเล่าถึงประวัติความยิ่งใหญ่ของแบรนด์โนเกีย ซึ่งเป็นแบรนด์สัญชาติฟินแลนด์ ว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้นั้น พวกเขาต้องผ่านและพบเจออุปสรรคอะไรมาบ้าง จนสามารถหยัดยืนอยู่ในวงการโทรศัพท์มือถือได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้พวกเขาจะไม่โด่งดังเหมือนในอดีตก็ตามค่ะ แบรนด์นี้ซึ่งมีอายุมามากกว่า 150 ปี ที่ทำให้ฟินแลนด์ดังระดับโลก แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าจุดประสงค์หลักของคลิปนี้ก็คือจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของโนเกีย ซึ่งเป็นแบรนด์สัญชาติฟินแลนด์ ไม่ได้มารีวิวมือถือแต่อย่างใดนะคะ จะมีสักกี่คนคะที่ทราบว่าโทรศัพท์มือถือแบรนด์ดังอย่างโนเกียนั้น ไม่ได้เริ่มต้นทำธุรกิจด้านอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน แต่เป็นบริษัทที่เริ่มต้นทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานผลิตเยื่อกระดาษ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดเลยค่ะ เขาไม่ได้เริ่มต้นจากการทำโทรศัพท์มือถือ งงเลยใช่ไหมคะ ว่าโรงงานผลิตเยื่อกระดาษกับโทรศัพท์โนเกียเกี่ยวข้องกันยังไง ชื่อของโนเกียก็คือชื่อแม่น้ำสายใหญ่ในประเทศฟินแลนด์ค่ะ ซึ่งในปีคริสตศักราช 1865 โรงงานแห่งแรกของโนเกียได้ถูกก่อตั้งขึ้น โดยวิศวกรนามว่าเฟดริก ไอเดสตัม ซึ่งโรงงานผลิตเยื่อกระดาษแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งของแม่น้ำโนเกียนวิรตาในประเทศฟินแลนด์ค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และทะเลสาบ ซึ่งนับว่าเป็นดินแดนที่เหมาะสมเป็นอย่างมากในการทำธุรกิจเยื่อกระดาษในย่านนี้นะคะ แล้วก็บริษัทก็ได้เติบโตอย่างรวดเร็วทำให้กลายเป็นโรงงานผลิตเยื่อกระดาษรายใหญ่ทันที ต่อมาในปี 1867 นะคะ ไอเดสตัมก็ได้นำผลิตภัณฑ์เข้าร่วมการแข่งขันนวัตกรรมที่ Paris World Exposition แล้วก็ได้รับเหรียญทองแดงนะคะ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชื่อของโนเกียก็เลยกลายเป็นที่รู้จัก และพวกเขาก็เลยฉวยโอกาสนี้นะคะ ประทับตาแบรนด์ของพวกเขาลงบนผลิตภัณฑ์ทุกชนิดเลยค่ะ ซึ่งก็สร้างชื่อเสียงให้กับโนเกียมากขึ้น จนกระทั่งเครื่องผลิตกระดาษนะคะ ได้เข้ามามีบทบาทในการผลิตเยื่อไม้ในปี 1880 แล้วก็ได้มาเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของโนเกีย จนเรียกได้ว่า80%ของผลิตภัณฑ์นั้นก็คือ กระดาษห่อสีน้ำตาล แล้วก็รวมไปถึงวอลเปเปอร์ด้วยค่ะ ในปี 1902 โนเกียได้ขยายกิจการสู่พลังงานไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าในปี 1903 สงครามโลกครั้งที่ 1 ได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อธุรกิจกระดาษของโนเกียเป็นอย่างมากนะคะ แต่ว่าโชคยังดีที่ยังมีธุรกิจไฟฟ้าอุ้มเอาไว้ในขณะนั้น ในปี 1918 บริษัท Finnish Rubber Work ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ยางในประเทศฟินแลนด์ และก็เป็นหนึ่งในลูกค้ารายสำคัญของโรงงานผลิตไฟฟ้าของโนเกีย ก็ได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของโนเกียทันทีค่ะ หลังจากที่โนเกียไม่สามารถรองรับการขาดทุนของธุรกิจได้ จึงต้องตกไปเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนี้แทนค่ะ จากนั้นในปี 1922 บริษัท Cable Work ซึ่งดำเนินธุรกิจด้านสายเคเบิลแล้วก็สายโทรศัพท์ ได้เข้ามาเป็นอีกส่วนหนึ่งของโนเกียกรุ๊ปค่ะ แม้ว่าจะมีความหลากหลายของธุรกิจที่รวมตัวเข้าด้วยกัน แต่ว่าโนเกียก็ยังคงผลิตสินค้าออกมาทั้ง 3 ประเภทค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์กระดาษ ผลิตภัณฑ์ยาง ในส่วนของผลิตภัณฑ์ยางนั้น โนเกียได้ผลิตรองเท้าบูทยาง แล้วก็ยางรถยนต์ค่ะ โนเกียฟู้ดแวร์นั้นยังคงมีจำหน่ายตามท้องตลาดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ซึ่งคนฟินเองก็ยังให้ความนิยมกับรองเท้าบูทยางของโนเกีย เพราะว่ามีคุณภาพที่ดีมาก อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาผลิตในขณะนั้นก็คือสายเคเบิลค่ะ โดยสินค้าทั้งหมดออกจำหน่ายในนามของโนเกีย แล้วยุคของอิเล็กทรอนิกส์กับโนเกียก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังนะคะ ในปี 1977 ค่ะ ในปีนั้นโนเกียได้เปิดตัวสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ตัวแรกก็คือทีวีโนเกีย แล้วต่อมาในปี 1981 โนเกียได้ผลิตแล้วก็เปิดตัวสินค้าคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของบริษัทที่มีชื่อว่า Micro Mico 1 M6 ค่ะ ซึ่ง CPU เป็นแบบ Intel 8085 มีแรมความจุหน่วยความจำอยู่ที่ 64 กิโลไบต์ ROM 4 กิโลไบต์ เป็นจอขาวดำนะคะ แล้วก็คีย์บอร์ดมีน้ำหนักมากถึง 2 กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ และในปี 1981 นั่นเองค่ะ โนเกียได้ทำการเปิดตัวระบบโทรศัพท์ที่มีชื่อว่า Nordic Mobile Telephony คือระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบอนาล็อกนั่นเองค่ะ แล้วถัดมาในปี 1982 โนเกียได้เปิดตัวโทรศัพท์เคลื่อนที่ตัวแรกที่นำมาประยุกต์ใช้บนรถยนต์ ในชื่อรุ่นที่เรียกว่า Mobira Senator แล้วในปีเดียวกันนั่นเอง โนเกียยังได้เปิดตัวระบบ Nokia DX200 ซึ่งเป็นชุมสายโทรศัพท์แบบดิจิตอล และก็โนเกียก็เป็นบริษัทแห่งแรกที่เริ่มต้นใช้ระบบนี้ด้วยค่ะ โนเกียยังคงไม่หยุดยั้งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ในปี 1984 โนเกียได้เปิดตัวโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่นำมาประยุกต์ใช้บนรถยนต์รุ่นใหม่ ในชื่อรุ่นที่เรียกว่า Mobira Talkman ซึ่งมีน้ำหนักราวๆ 5 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สามารถหิ้วพกพาได้จึงเหมาะสำหรับไว้ใช้ในรถยนต์ ต่อมาในปี 1987 โนเกียก็ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Mobira Cityman ด้วยจุดเด่นที่มีขนาดเล็กลงอย่างมากค่ะ มีน้ำหนักเพียง 800 กรัม ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนามาอีกขั้นค่ะ ก็คือสามารถถือได้พกพาได้ ไม่ต้องหิ้วกันแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างสูงด้วยในขณะนั้น ถึงแม้ว่าราคาที่วางจำหน่ายในขณะนั้นจะอยู่ที่ราวๆ 4,600 ยูโร หรือว่าราวๆ 100,000 กว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็ยังได้รับความนิยม โดยสโลแกนของโนเกียที่มีชื่อว่า Connecting People กับแนวคิดที่ว่าต้องการเปิดอิสระแล้วก็ความต่อเนื่องในการสื่อสาร จนกระทั่งสโลแกนนี้กลายมาเป็นคำที่อยู่ในใจของผู้รักโทรศัพท์เคลื่อนที่ในปัจจุบันกันทั่วหน้าเลยค่ะ แล้วระบบเครือข่ายที่ดีขึ้นก็เป็นที่ต้องการในสังคมค่ะ และนายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์ในขณะนั้น ก็ได้มีนโยบายสนับสนุนการสร้างมาตรฐานเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือขึ้น และโนเกียจึงได้พัฒนาเครือข่าย GSM หรือที่เรียกว่า Global System for Mobile Communication ขึ้นเป็นครั้งแรกในปี 1989 ค่ะ แล้วก็ระบบ GSM นี้ถูกสร้างขึ้นด้วยอุปกรณ์ของบริษัทโนเกีย ณ จุดนี้เองค่ะที่บรรพบุรุษของบรรดาโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีขนาดเล็กลงเหมือนในปัจจุบัน ได้ออกสู่สายตาผู้คนเป็นครั้งแรก โดยทางโนเกียได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นแรก ที่รองรับระบบคลื่น GSM ในชื่อรุ่นที่เรียกว่า โนเกีย 1011 ในปี 1992 ค่ะ รุ่นนี้เป็นเทคโนโลยีที่สามารถบันทึกหมายเลขไว้ในเครื่องได้ถึง 99 หมายเลขเลย จากนั้นโนเกียก็ได้ยึดโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นธุรกิจหลักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ โนเกียไม่ได้ผลิตเพียงแค่โทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะคะ แต่ยังได้พัฒนาอุปกรณ์เสริมและก็เทคโนโลยีต่างๆไปพร้อมๆกันในตัวด้วย แนวคิดแรกที่ถือว่าโนเกียเป็นผู้บุกเบิกเลยก็คือความสามารถในการเปลี่ยนหน้ากากโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้กลายมาเป็นลูกเล่นหลักของโทรศัพท์เคลื่อนที่จากโนเกีย และนอกจากนี้เทคโนโลยีการสนทนาอย่าง Push to Talk กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็เริ่มมาจากโนเกียอีกเช่นกันค่ะ ถัดมาในปี 1994 นะคะ โนเกียก็ได้ทำการเปิดตัวรุ่น GSM 2110 ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมเสียงริงโทนโนเกียทูนเลยค่ะ อีกทั้งโนเกียก็ยังตั้งเป้ายอดจำหน่ายของรุ่นนี้ไว้ที่ 400,000 เครื่องทั่วโลก แต่ว่าการวางจำหน่ายจริงๆแล้วสามารถทำยอดได้มากถึง 20 ล้านเครื่องทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ แล้วในปี 1998 ทางโนเกียก็ได้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้นำระดับโลกในตลาดมือถือด้วยค่ะ ถัดมาอีกในปี 1999 โนเกียก็ได้ทำการเปิดตัวรุ่น 7110 ซึ่งเป็นรุ่นแรกที่รองรับคุณสมบัติการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วย โดยรองรับเทคโนโลยี Wireless Application Protocol หรือที่เรียกว่า WAP นั่นเองค่ะ แล้วในปี 2000 โนเกียก็ยังได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดโทรศัพท์มือถือด้วยการเปิดตัวรุ่นโนเกีย 3310 ซึ่งรุ่นนี้ก็คือรุ่นในตำนานที่หลายๆ คนรู้จักนั่นเองค่ะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆ คนที่เคยเป็นสาวกของโนเกียต้องเคยใช้รุ่นนี้อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็ได้ขึ้นชื่อเรื่องความอึดความทน แล้วก็ยังรวมไปถึงแบตเตอรี่ด้วย เพราะว่าสามารถใช้งานตามปกติในโหมด standby ได้ยาวนานถึง 55 ชั่วโมงเลยทีเดียว ส่วนในด้านการตลาดของรุ่นนี้ ก็สามารถทำยอดขายให้กับโนเกียได้มากถึง 126 ล้านเครื่องทั่วโลกเลยทีเดียวในขณะนั้นค่ะ ก็เริ่มต้นเข้าสู่ยุคสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งในปี 2001 โนเกียได้ทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นแรกพร้อมกล้องถ่ายรูปที่เรียกว่าโนเกีย 7650 ที่ใช้ระบบปฏิบัติการซิมเบนด้วย รุ่นนี้ออกแบบมาให้สามารถสไลด์หน้าจอขึ้นได้ พร้อมกับเทคโนโลยีกล้องถ่ายภาพ 0.3 เมกะพิกเซล แล้วในปี 2002 โนเกียก็ยังคงพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่รองรับการบันทึกวิดีโอได้ในชื่อรุ่นโนเกีย 3650 แล้วก็ในปีเดียวกันนั่นเอง โนเกียก็ยังได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นค่ะ คือโนเกีย 6650 ซึ่งก็ถือเป็นรุ่นแรกที่รองรับเทคโนโลยี 3G ค่ะ เพื่อการใช้งานด้านความบันเทิงที่มีความรวดเร็วมากขึ้นด้วย ในปี 2003 โนเกียก็ได้สร้างปรากฏการณ์บนโลกโทรศัพท์มือถือขึ้นอีกครั้งนะคะ ด้วยการเปิดตัว Nokia N-Gage ซึ่งเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Symbian 6.1 ที่รองรับการเล่นเกมอย่างเต็มรูปแบบค่ะ พร้อมด้วยฟังก์ชันความบันเทิงที่ครบครัน และในปีเดียวกันนั้นโนเกียยังได้จำหน่ายโทรศัพท์อีกรุ่นค่ะ คือ Nokia 1100 ซึ่งรุ่นนี้สามารถทำยอดจำหน่ายทั่วโลกแตะหลัก 2,000 ล้านเครื่องเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สื่อสารที่ขายดีที่สุดในโลกในขณะนั้นด้วย ในปี 2004 โนเกียก็ยังคงรั้งตำแหน่งผู้นำตลาดมือถืออยู่นะคะ แล้วในปี 2005 โนเกียก็ได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่น N Series ขึ้น ก็คือ Nokia N70 Nokia N90 แล้วก็ Nokia N91 ค่ะ ซึ่งถือเป็นการออกซีรีส์มือถือที่เน้นการใช้งานมัลติมีเดียมากขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถใช้งานวิดีโอคอล ดูทีวี หรือว่าตัดต่อวิดีโอได้ด้วยค่ะ ส่วนในปี 2007 โนเกียก็ได้ทำการเรียกคืนโทรศัพท์มือถือกว่า 46 ล้านเครื่องทั่วโลก เนื่องจากพบว่าแบตเตอรี่อาจจะมีข้อผิดพลาด ซึ่งจังหวะนั้นเองคู่แข่งสำคัญอย่าง Apple ก็ได้ออกมาเปิดตัว iPhone พอดิบพอดีเลยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดหักเหสำคัญของโนเกียเลยก็ว่าได้ แล้วก็ประกอบกับช่วงปีนั้นโนเกียกำลังประสบปัญหาด้านการพัฒนาระบบ แล้วในปีเดียวกันนั้นเอง ระหว่างนั้นบริษัท Siemens AG ก็ได้เข้าร่วมกับโนเกียในการพัฒนาธุรกิจเครือข่าย ซึ่งหวังว่าจะให้กลายเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในนามของ Nokia Siemens Network ค่ะ แต่ต่อมาภายหลังทางโนเกียก็ได้เข้าซื้อหุ้นส่วนทั้งหมดคืนในปี 2013 ในปี 2008 ยอดจำหน่ายของโนเกียเริ่มลดลงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการเปิดตัวรุ่น 5800 Express Music ซึ่งเป็นรุ่นที่มีการเปิดตัวมาพร้อมกับการบริการฟรีดาวน์โหลดเพลงจาก Nokia Music Store ด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีทัชสกรีนด้วย พอมาถึงปี 2009 โนเกียก็ได้ประกาศปลดพนักงานจำนวนกว่า 1,700 อัตราทั่วโลกนะคะ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของบริษัท เนื่องจากยอดจำหน่ายลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบกว่าทศวรรษด้วย แล้วในปี 2010 จากการที่มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอย่าง iPhone แล้วก็ Android ทำให้บริษัทผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่อย่างโนเกียเริ่มสั่นคลอน แต่ถึงกระนั้นในปี 2010 โนเกียก็ยังได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์รุ่น Nokia N8 ซึ่งเป็นการปรับระบบปฏิบัติการ Symbian ให้มีความฉลาดมากขึ้น พร้อมด้วยกล้องที่มีความละเอียดถึง 12 เมกะพิกเซล จนกระทั่งมาถึงปี 2011 นะคะ โนเกียก็ได้กล่าวไว้ว่า พวกเขากำลังยืนอยู่ท่ามกลางสงครามของแพลตฟอร์ม ในปีถัดมาปี 2012 โนเกียก็ได้ผลิตโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Nokia 808 PureView ที่ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการกล้องบนมือถือเลยค่ะ เมื่อโนเกียนำเอาเทคโนโลยีการถ่ายภาพความละเอียดสูงถึง 41 เมกะพิกเซลเข้ามาอยู่ในตัวเครื่อง แล้วในปีเดียวกันนั้นปี 2012 โนเกียก็ได้ปลดพนักงานอีกราวๆ 4,000 อัตรา แล้วก็ย้ายโรงงานผลิตสมาร์ทโฟนไปยังฝั่งเอเชีย แล้วพร้อมกันนั้นโนเกียก็ยังได้ปิดโรงงานซึ่งเป็นฐานการผลิตในประเทศฟินแลนด์ลงอีกด้วย แล้วการเปลี่ยนแปลงของโนเกียก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งนะคะในปี 2013 เมื่อได้มีการประกาศทำสัญญาความร่วมมือกับทาง Microsoft เพื่อเข้าชิงชัยในสงครามแพลตฟอร์ม กับบริษัทผู้ผลิตรายอื่นที่กำลังมาแรงอย่าง Apple แล้วก็ Google Android และในการเปิดตัวครั้งนั้น Lumia ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows Phone เครื่องแรกของโนเกียด้วยค่ะ และแล้วในปี 2016 โนเกียก็ได้หมดสัญญาผูกพันกับทางบริษัท Microsoft นะคะ และต่อมาโนเกียก็ได้มอบสิทธิบัตรในการใช้แบรนด์และเทคโนโลยี รวมทั้งทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆ ให้กับทาง HMD Global เป็นตัวแทนในการผลิตและจำหน่ายสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตในระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ ซึ่งบริษัท HMD Global นี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนค่ะ ก็คือบริษัทสัญชาติฟินแลนด์นี่เอง ที่ก่อตั้งจากการรวมตัวกันของพนักงานก้นหม้อคนเก่าคนแก่ดั้งเดิมของโนเกีย เพื่อที่จะกลับมาปั้นมือถืออย่างโนเกียให้กลับมาอีกครั้ง โดยสโลแกนของบริษัท HMD นั้นก็คือ The Home of Nokia Phone และในปี 2016 นี้ โนเกียก็ยังได้เปิดตัวโนเกีย 216 Dual SIM ซึ่งมีคุณสมบัติก็คือสามารถใส่ได้ 2 ซิมการ์ด และยังมีกล้องทั้งคู่หน้าและหลังอีกด้วยค่ะ และในปี 2017 ทางบริษัท HMD Global ของฟินแลนด์ ก็ได้ประกาศคืนชีพให้กับมือถือในตำนานอย่างโนเกีย 3310 ให้กลับมาอีกครั้งค่ะ โดยการเปิดตัวโนเกีย 3310 Classic ในครั้งนั้นใช้ชื่อว่า The God of Mobile Phone หลังจากที่เคยโด่งดังจากการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2000 ที่ตอนนั้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และมียอดขายมากถึง 126 ล้านเครื่องทั่วโลก โดยจุดเด่นของ 3310 The Classic นี้ คือแบตเตอรี่ใช้งานได้นาน และสามารถ standby ได้ยาวนานถึง 744 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ และยังสามารถรองรับการถ่ายภาพนิ่งและถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดถึง 2 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช LED ที่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วย แล้วต่อเนื่องมาถึงปี 2018 นะคะ โนเกียก็ได้ทำการเปิดตัวรุ่นโนเกีย 2720 Flip ซึ่งเป็นการกลับมาในรูปแบบฝาพับที่คลาสสิกที่โนเกียเคยผลิตแล้วก็คุ้นเคยกับผู้ใช้นะคะ พร้อมกับการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆให้เข้ากับยุคสมัยด้วยค่ะ และแล้วเทคโนโลยีก็ได้เดินทางเข้ามาถึงในยุคของ 4G นะคะ แล้วในปี 2019 แล้วก็ปี 2020 ทางบริษัท HMD Global เขาก็ยังคงพัฒนาและก็ผลิตโทรศัพท์มือถือ Nokia Smartphone เพื่อที่จะออกมาสู่ท้องตลาดอยู่เรื่อยๆ ค่ะ ในที่นี้จะยกตัวอย่างมาให้ดูแค่บางรุ่นนะคะ เช่น Nokia 7.2 Nokia 3.4 Nokia 8.3 ที่มีการปรับขนาดจอให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งรุ่นดังกล่าวนี้ของ Nokia ก็สามารถรองรับระบบ 4G ได้ด้วยค่ะ และแล้วโนเกียแบรนด์สัญชาติฟินแลนด์ก็ได้เดินทางมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะคะ คือในปี 2021 กับการพัฒนาตนเองเพื่อรองรับระบบ 5G ซึ่งกำลังใช้กันอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ โดยมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือหลายรุ่นด้วยกันค่ะ จะยกตัวอย่างมาเช่น Nokia X10 Nokia X20 ซึ่งมีการพัฒนาระบบและรูปลักษณ์ให้เข้ากับยุคสมัย พร้อมด้วยฟีเจอร์ต่างๆ ที่รองรับระบบ 5G ค่ะ จากการเดินทางอันยาวไกลของโนเกียแบรนด์สัญชาติฟินแลนด์นี้นะคะทำให้ฟินแลนด์เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และโนเกียก็ทำให้ฟินแลนด์เป็นประเทศแรกในโลกที่มีเครือข่ายโทรศัพท์มือถือใช้งานแบบครอบคลุมทั้งประเทศในขณะนั้น และยังรวมไปถึงเป็นประเทศแรก ที่ประชากรเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือส่วนตัวกันมากที่สุด จะเรียกได้ว่าเกือบ 100% เลยทีเดียวในเมื่อ 50 ปีก่อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้คงพอทราบความเป็นมาของแบรนด์ดังอย่างโนเกียแบรนด์สัญชาติฟินแลนด์กันแล้ว ซึ่งฟินแลนด์ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยค่ะ คราวหน้าจะพาทุกคนไปรู้จักฟินแลนด์ให้มากขึ้นกว่านี้อีกในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง SnowLand FinnThai เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆมีสาระ เพื่อที่จะได้นำมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ